นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ปุตตะกาโมละเพปุตตังธนะกาโมละเพทนัง อัตถิกาเยกายะยายะเทวนังปิยตังสุตตวา อิติปิโสภควา ยะมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกา ยักขพันตาพัทภูริโต เวสสะภุสะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ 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 อิติปิโสภควา ยะมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกา ยักขพันตา พัทภูริโต เวสสะภุสะ พุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ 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 อิติปิโสภควา ยะมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ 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 ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกา ยักขพันตา พัทภูริโต เวสสะภุสะ พุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ